หลังจากที่ patch สามจุดศูนย์ อย่าง Lahai-Roi เปิดตัวมาเนี่ยมันมีคำศัพท์ใหม่เพิ่มเข้ามาในเนื้อเรื่องเยอะมากๆเลยนะครับบางทีเราก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรคลิปนี้ผมจะทำให้คุณเข้าใจโลก Lahai-Roi เข้าใจความสวยงามและความน่าค้นหาของมันและคุณจะเล่นเนื้อเรื่องใน patch สามจุดศูนย์ นี้ได้สนุกขึ้นอย่างแน่นอนครับ การที่เราจะเข้าใจ Lahai-Roi ได้เนี่ยเราจะต้องเข้าใจศัพท์พื้นฐานของที่นี่ก่อนนะครับผมได้เรียงมาให้แล้วว่าอะไรควรเข้าใจก่อนหลังคุณจะได้เข้าใจคำศัพท์และเข้าใจโลกไปพร้อมๆกันนั่นเอง โอเคเรามาเริ่มกันที่คำว่า Lahai-Roi เนี่ยแหละครับการเข้าใจจุดเริ่มต้นคุณจะเข้าใจหลายๆอย่างที่ตามมาเนาะ Lahai-Roi เนี่ยคือทวีปหนึ่งที่ผู้คนเขาใช้ชีวิตกันอยู่ใต้ดินนะครับซึ่งจริงๆเมื่อก่อนเขาก็ใช้ชีวิตกันอยู่บนดินเนี่ยแหละแต่หลังจากที่โลกเกิดหายนะสภาพอากาศของโลกก็เปลี่ยนแปลงไปครับผืนดินที่เคยอุดมสมบูรณ์ก็ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและถูกแช่แข็งลงไปในที่สุดจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่ Lahai-Roi เขาถึงลงมาอยู่ใต้ดินกันนะครับ แต่อย่างที่เรารู้กันดีว่าใต้ดินเนี่ยมันไม่มีแสงและสิ่งมีชีวิตจะอยู่ได้ยังไงเขาอยู่กันได้จากแสงของพระอาทิตย์เทียมนะครับมันเป็นเทคโนโลยีอารยธรรมโบราณก่อนที่โลกจะล่มสลายซะอีกในยุคที่โลกยังรุ่งเรืองอยู่หรือที่เราเรียกกันว่ายุค Hay Civilization ด้วยแสงจากดวงอาทิตย์เทียมนี่แหละโลกใต้ดินที่เคยมืดมิดแห่งนี้ก็ผลิบานออกมาครับเกิดธรรมชาติเกิดระบบนิเวศเกิดสิ่งมีชีวิตและพืชพันธุ์ต่างๆขึ้นหน้าตาพวกมันจะแตกต่างไปจากโลกบนดินที่เราเคยรู้จักนะครับเพราะมันเติบโตและวิวัฒนาการมาจากแสงอาทิตย์เทียมข้างล่างและธรรมชาติย่อมมีหนทางของมันนั่นเองครับ แต่ก็ใช่ว่า โอเอซิส ใต้ดินแห่งนี้มันจะน่าอยู่เสมอไปผู้คนที่นี่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติอยู่ตลอดเวลานั่นคือพายุสุญตาหรือว่า Void Storm ครับไอพายุนี้มันเป็นเหตุการณ์ผิดปกติที่เราเรียกกันว่า Wave-borne Phenomenon นะครับหรือว่าปรากฏการณ์คลื่นกัดกร่อนถ้าใครยังจำกันได้จาก part ศูนย์เนาะพายุสุญตามันเป็นเหมือนภัยธรรมชาติประจำของที่นี่เลยนะครับซึ่งมันอันตรายมากๆนะครับใครก็ตามที่โดนพายุนี้ร่างกายและความถี่จะสลายหายไปเลยมันสามารถดูดกลืนและสลายความถี่ได้รวมถึงคลื่นและสัญญาณต่างๆด้วยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาพายุนี้เกิดขึ้นสัญญาณต่างๆจะถูกรบกวนและถูกตัดขาดไปในที่สุดครับถ้าต้องเผชิญหน้ากับมันคงเป็นความตายที่ไม่มีใครอยากเจอนะครับ นอกจากพายุสุญตาที่เป็นภัยพิบัติที่น่ากลัวมากๆแล้วเนี่ยที่นี่ยังมาพร้อมกับสิ่งมีชีวิตที่อาจจะเป็นฝันร้ายของใครหลายๆคนนั่นคือหนอนยักษ์ที่เราเรียกกันว่า Voidworm นะครับมันเป็นหนอนขนาดมหึมาเป็นสัตว์ร้ายแห่งหายนะของ Lahai-Roi มีพลังในการกลืนกินและดูดกลืนความถี่เหมือนกับพายุสุญตาเลยนะครับมันจะไล่ล่าทุกอย่างที่ขวางหน้าตามบันทึกมีน้อยคนมากนะครับที่รอดชีวิตจากการเผชิญหน้ากับเจ้า Voidworm มาได้มันยังเป็นต้นเหตุที่ดูดกลืนความถี่ของเราในปลาย patch ของโฮนามิด้วยนะครับเราพบว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่เกิดมาจากความถี่ของเตรโนเดียนนี่ขนาดเป็นแค่ผลพวงของเตรโนเดียนนะครับตัวมันยังบะเอกขนาดนี้แปลว่าเตรโนเดียนของที่นี่พลังน่าจะไม่ธรรมดาเลยดูจากผลผลิตของพวกมันแล้วอย่าง Voidworm กับ Void storm เนี่ยพลังของมันน่าจะเกี่ยวข้องกับการดูดกลืนและสลายความถี่เหมือนกันแต่น่าจะทรงพลังกว่าเยอะนะครับ อ่ะเรารู้จักโลกใต้ดินแห่งนี้กันแล้วนะครับ ต่อมาเรามารู้จักกับสิ่งที่สำคัญที่สุดของที่นี่กัน สิ่งที่เป็นต้นกำเนิดของเทคโนโลยีต่างๆที่ล้ำหน้าของ Lahai-Roi นะครับ นั่นคือเจ้า Exostrider นั่นเอง Exostrider มันคือหุ่นยนต์ขนาดมหึมา เป็นเทคโนโลยีชั้นสูงมากๆ จากอารยธรรมโบราณในตอนที่โลกยังรุ่งเรืองก่อนล่มสลายนะครับ ยุค Hay Civilization ปัจจุบันเราไม่ทราบว่ามันมาจากอารยธรรมไหน แต่บางคนเชื่อว่ามันมีต้นกำเนิดเดียวกับ Sentinel นะครับ ในปัจจุบัน patch สามจุดศูนย์ ที่ผมอัดคลิป เรายังไม่ได้เห็นภาพมันชัดๆเพราะตัวเนื้อเรื่องในช่วงแรกมันยังไม่ได้เฉลยนะครับ แต่ผมคิดว่ามันคือเจ้าตัวนี้ใน trailer เนี่ยแหละ ปัจจุบันหุ่นยักษ์ตัวนี้มันอยู่ในสภาวะหลับไหลนะครับ อยู่บนทุ่งน้ำแข็งด้านบนของ Lahai-Roi มันหลับไหลเพราะว่ามันไม่มีแกนพลังงานนะครับ คำถามคือแล้วแกนพลังงานมันหายไปไหน คำตอบอยู่ในข้อถัดไปครับทุกคนจำพระอาทิตย์เทียมที่ Lahai-Roi กันได้ไหมครับ นั่นแหละมันคือแกนพลังงานของ Exostrider เราเรียกมันว่าแกนปฏิกรณ์นะครับ หรือถ้าเรามองว่ามันเป็นพระอาทิตย์มันก็จะเรียกว่าพระอาทิตย์เทียมนั่นแหละ Exostrider เขาได้สละแกนพลังงานของตัวเอง ให้กลายมาเป็นแสงสว่างให้กับ Lahai-Roi ครับ เป็นพระอาทิตย์เทียมที่สร้างธรรมชาติ สร้างระบบนิเวศ สร้างโลกโอเอซิสใต้ดินแห่งนี้ขึ้นมานั่นเองครับ แต่สิ่งที่น่าเศร้าคือพลังงานที่มันให้กับ Lahai-Roi มาตั้งแต่อดีตกาลเนี่ยมันใกล้จะหมดแล้วนะครับ พลังงานของมันกำลังลดลงอย่างต่อเนื่อง และแน่นอนว่าถ้ามันหมดลงทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับไปสู่ความมืดมิด Lahai-Roi ก็จะถูกแช่แข็ง ธรรมชาติและระบบนิเวศที่สร้างขึ้นมาจากอดีตกาลก็จะพังทลายลง ล่มสลายจนไม่สามารถกู้คืนให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกนะครับ มันจึงเป็นเหตุผลของข้อถัดไป นั่นคือเฮลิออสครับ มันคือพระอาทิตย์เทียมดวงใหม่ที่กลุ่มนักวิจัยของน้องมอนี่เนี่ยเขาพยายามใช้ความรู้ทางวิศวกรรมพัฒนามันขึ้นมา เพื่อทดแทนแกนพลังงานเดิมของ Exostrider เนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นไอเฮลิออสดวงอาทิตย์ดวงใหม่เนี่ยจึงเป็นโปรเจกต์ที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะมันคือสิ่งที่ชี้ชะตาอนาคตของ Lahai-Roi เลยก็ว่าได้ รวมถึงถ้าเราสามารถสร้างเฮลิออสได้สำเร็จเนี่ยให้กลายมาเป็นพระอาทิตย์เทียมดวงใหม่ เราก็จะสามารถนำพระอาทิตย์เทียมดวงเก่ากลับเข้าไปใส่ในหุ่นยนต์ยักษ์ตัวนั้นอีกครั้งนะครับ มันก็จะสามารถปลุก Exostrider ให้ตื่นจากการหลับไหลได้ เพื่อมาช่วยมนุษยชาติในการรับมือกับ The Lament และ Threnodian นั่นเองครับ รวมถึงมันเป็นที่มาของชื่อพิธีเปลี่ยนสุริยะที่เราเห็นกันในเกมด้วยครับ โอเค ถึงจุดนี้หลายคนน่าจะเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้แล้วเนาะ ต่อไปครับจะเป็นคำว่า Exoswarm หลังจากที่เกิดหายนะ Exostrider หลับไหล มันก็มีเศษซากความถี่ของ Exostrider เนี่ยครับ เป็นเซลล์เล็กๆ กระจัดกระจายไปทั่วทวีปของ Lahai-Roi มันก็จะก่อตัวเป็นหุ่นยนต์ในรูปแบบต่างๆขึ้นมา ด้วยความที่ธรรมชาติและระบบนิเวศใน Lahai-Roi อ่ะมันกำลังเกิดขึ้น มันกำลังสร้างตัว เพราะว่ามันเป็นโลกใต้ดินใช่ไหมครับ ดังนั้นรูปร่างของ Exoswarm ส่วนใหญ่มันจึงเลียนแบบให้คล้ายกับสัตว์ป่า เพื่อกอบกู้ระบบนิเวศคืนมานั่นเองครับ โอเค ผมคิดว่าคุณน่าจะเข้าใจโลก Lahai-Roi กันมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ต่อมาเรามาพูดถึงกลุ่มคนที่อยู่ที่นี่กันบ้างดีกว่า ปัจจุบันใน สามจุดศูนย์ เขาจะแบ่งเป็น สาม กลุ่มหลักๆครับ กลุ่มแรกเลยคือกลุ่มของน้องมอนี่ เราเรียกเขาว่าสหพันธ์ Space Tech นะครับ เขาเป็นกลุ่มคนที่รวบรวมคนที่มีความสามารถจากทั่วโลกเลยเนาะ ในด้านของวิศวกรรมแล้วก็การทำวิจัย เป้าหมายสูงสุดของเขาคือการออกเดินทางไปยังอวกาศ เพื่อตามหาความจริงที่อยู่เกินกว่าเส้นขอบฟ้าของโซลาริสหรือโลกของเรานั่นเองครับ หน้าที่หลักของพวกเขาในตอนนี้คือโปรเจกต์ดวงอาทิตย์เทียมอย่าง Helios นั่นเองนะครับ เป็นกลุ่มคนที่มีความสำคัญอย่างมากต่อโลกของเราแล้วก็ Lahai-Roi ด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขายังเป็นกลุ่มคนที่จัดตั้งโรงเรียนที่เรารู้จักกันดี นั่นคือ Startorch Academy นั่นเองครับ ส่วนใหญ่คนที่นี่เขาก็จะเป็นนักวิศวกรรมทำงานวิจัยแล้วก็เป็นอาจารย์ไปพร้อมๆกันนะครับ เหมือนน้องมอนี่เนาะ งานเยอะมาก โอเคสำหรับ Startorch Academy คงไม่ต้องพูดกันเยอะ เพราะเป็นโรงเรียนหลักของเรานะครับ ที่นี่เขาเปิดรับคนจากทั่วโลกเลยนะครับ เป้าหมายคือเพื่อปั้นบุคลากรคุณภาพของโลกขึ้นมา ทั้งเพื่อสร้างเทคโนโลยีให้กับมนุษยชาติ และรับมือกับพายุสุญตาใน Lahai-Roi ด้วย ที่นี่มีแหล่งเทคโนโลยีชั้นนำและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมายจากทั่วโลกนะครับ มีแผนกการเรียนที่หลากหลายเพื่ออนาคตของมนุษยชาติ อาจจะเป็นสถานที่ในฝันของใครหลาย ๆ คนก็ได้นะครับ โอเค กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มของชาวโรยา พวกเขาเป็นชนเผ่าดั้งเดิมของ Lahai-Roi อยู่มาตั้งแต่ก่อนที่ยุคน้ำแข็งเนี่ยจะปกคลุมด้านบนซะอีกนะครับ ใน patch สามจุดศูนย์ ตอนนี้เรายังไม่รู้จักพวกเขามากนัก เรารู้แค่ว่าแม้เขาจะดูเป็นเหมือนชนเผ่าโบราณ แต่กลับมีการคำนวณและความรู้ของเทคโนโลยีชั้นสูงอย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะครับ จุดสังเกตคืออักษรรูนประหลาดที่เราเห็นกัน แม้แต่เทคโนโลยีปัจจุบันของกลุ่ม Space Tech เนี่ยก็ยังไม่สามารถถอดรหัสอักษรรูนพวกนี้ได้เลยนะครับ แล้วใน Lahai-Roi เนี่ยเราจะเห็นโซนหนึ่งที่เป็นป่ารูปร่างหน้าตาประหลาดดูแฟนตาซีหน่อยนะครับ อันนั้นคือป่าบียาที่เป็นที่อยู่ส่วนใหญ่ของชาวโรยานั่นเองครับ คำสุดท้ายเป็นโบนัสละกัน คือคำว่า Synchronist จำ Exostrider หุ่นยนต์ยักษ์ได้ไหมครับ Synchronist เนี่ยคือกลุ่มคนที่สามารถควบคุมชิ้นส่วนต่างๆของ Exostrider ได้ ผ่านการประสานความถี่ของตัวเองให้เข้ากับชิ้นส่วนเหล่านั้น ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่สามารถทำได้นะครับ Startorch Academy ถึงขั้นจัดตั้งแผนกขึ้นมาเพื่อกลุ่มคนนี้โดยเฉพาะเลยเนาะคือวิทยาลัยลาเบล หรือก็คือแผนกที่โลเวอร์เราอยู่นั่นเองครับ ที่ผมหยิบมาพูดเนี่ยเพราะผมคิดว่าเดี๋ยว patch หน้าจะได้เจอแน่นอนนะครับเราอาจจะได้เห็นอีตาโลเวอร์เราขับหุ่นยนต์ขนาดเท่าภูเขาก็ได้ใช่ไหมครับใครจะไปรู้เนาะคุโรมันคาดเดาไม่ได้ อ่ะโอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับความรู้ในวันนี้เนาะหวังว่าจะชอบกันได้อะไรติดไม้ติดมือกันไปไม่มากกันน้อยนะครับโอเคไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ